เสียดินแดนครั้งที่ 9 สูญเสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำสาละวินเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช 2435 ห่างจากครั้งที่ 8 เพียง 4 ปีเท่านั้น ในรัชสมัยรัชกาลที่ 5 เป็นเหตุการณ์หลังอังกฤษทำการยึดครองเมียนมาได้ทั้งหมด และพยายามที่จะเข้ามายึดครองพื้นที่ตามแนวชายแดน หรือที่เรียกกันว่าดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำสาละวิน ประกอบด้วยเมืองเงี้ยวและกะเหรี่ยง 13 หัวเมือง ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก โดยดินแดนดังกล่าวอยู่ในการดูแลของล้านนาหรือเชียงใหม่ ซึ่งเป็นเขตของสยามประเทศ แต่อังกฤษอ้างสิทธิ์เหนือดินแดนนี้ว่าเคยเป็นของเมียนมามาก่อน และทางฝั่งของสยามก็ไม่มีหลักฐานอ้างสิทธิ์เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนทำให้อังกฤษใช้ข้ออ้างนี้เป็นเหตุ ประกอบกับสยามในเวลานั้นไม่มีกำลังมากพอที่จะต่อกรกับอังกฤษ จึงต้องจำยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำสาละวินให้กับอังกฤษทั้งหมด พื้นที่โดยประมาณ 30,000 ตารางกิโลเมตรครับ